โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับช่อง Logo leo king นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว card fight Vanguard กันอีกแล้วนะผม ผมก็ขอโทษนะครับที่ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมไม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเลยนะผม เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะติดงานนะผมขึ้นปีสองแล้วนะผมงานอาจจะเยอะนิดนิดนึงนะผมโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผม วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปอ่าเซเว่นมานะผม ก็คือผมไปเจอผมไป ก็คือวันนี้นะผมผมได้ไปเซเว่นนะผมไปเจอของดีที่เซเว่นนั่นก็คือนี่เองนะผมเป็น card fight Vanguard อ่า special festival นะผม คือกล่องเนี้ยมีวางจำหน่ายขายแล้วนะครับที่เซเว่นอีเลเว่นนะครับผมโอเค ก็อย่างอย่างนี้พูดไปนะผมผมผมได้ไปวันนี้เนี่ยผมได้ไปได้ไปเซเว่นนะผมเจอเจ้านี่มานะผม ก็เลยซื้อซื้อมาซะเลยนะผม ก็เป็น card fight Vanguard อ่า special set อ่าติติวอลนะผมนะผม แล้วกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> เป็นกล่องที่แบบว่าอ่าจะมีการ์ดสุ่มเป็นของภาคไอ Overdress นะผมนี่เป็นสุ่มพวก draw trigger นะผม แต่ผมไม่ไม่รู้ว่าเราจะได้เราจะสุ่มได้อ่ากี่ใบนะผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมผมโชคดีมากๆเลยนะผมที่ผมไปเซเว่นแล้วแล้วเจอของดีแบบนี้นะผม แบบนี้นะผม ก็ซึ่งอ่าไอกล่องเนี้ยมันจะมีอ่า card fight Vanguard ไอกล่องที่เป็นแบบ Special Festival เนี่ยมันมันจะมีหน้ากล่องละหลายกล่องนะ กล่องที่ผมได้มาก็จะเป็นอ่า Revenger แห่งภาพลวงตามอเดมอเดสแฟนทอมนะผม ซึ่งเป็นของภาค V นะผมเป็นภาคที่ออกมามานานแล้วนะผมแต่เขาน่าจะแบบรีเมคใหม่นะผมให้มันเป็นให้เป็น สองพันยี่สิบห้า นะผม ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะผม เพราะว่าผมเนี่ย เพิ่งหัดเล่น Vanguard ไอ้ตั้งแต่ ปีปีปีหนึ่งนะผม เอาจริงๆผมผมเพิ่งหัดเล่นตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะผม ใคร ครับผม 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 โอเค อ่าซึ่งอ่ากล่องนี้นะจะจะอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะนะนะผม คงไม่ต้องพูดนะผม เพราะว่า <laughs> ราคามันติดชัดเจนอยู่แล้วนะผม ถูกมากๆนะผม ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะผม นะผม ใครมีงบอยู่ สองร้อย ก็เหมาหมดเลยนะผม <laughs> หยอกหยอกหยอกนะผม ใครมีอ่างบไม่เยอะนะผมสามารถซื้อหนึ่งกล่องเล่นได้เลยนะผม กล่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ถ้าผมให้เดานะผมน่าจะเป็น กล่อง Trial Deck นะนะผมหรือว่าเป็นชุดพร้อมเล่นนั่นเองนะผม ต้องบอกก่อนว่า Cardfight Vanguard ชุดพร้อมเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะถ้าเป็นชุดพร้อมเล่นจริงๆมันก็สมควรที่จะราคาถูกนะผมเพราะว่าเผื่อๆบางคนแบบว่า ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นนะครับผม โอเคเราไปดูที่หลังกล่องกันเลยนะผม ข้างหลังกล่องเขาก็จะบอกว่าเออแถมฟรีการ์ดสุ่ม อ่าหลังกล่องเรืองแสงนะผมเป็น หนึ่งหนึ่งใบทุกกล่องนะผมเป็นของภาค Overdress นะผม มันจะมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า ห้า แบบนะผมเป็นตัวละครจากภาค Overdress นะครับผม มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปแกะกันเลยนะผม เกือบลืมบอกนะครับไอสาเหตุที่ผมเลือกอ่ามอเดตแฟนทอมนะผมเพราะว่าผมอยากจะลองหัดเล่นสายมอเดตแฟนทอมดูนะผมเป็นเป็น clan ของ Shadow Paladin นั่นเองนะผมถึงแม้ว่า Cardfight Vanguard ภาค V เนี่ยจะเป็นภาคที่ออกมาได้สักพักแล้วนะผมแต่ว่าผม รู้สึกว่าผมอยากจะลองหัดเล่นภาค V ให้คล่องก่อนแล้วค่อยไปเล่นภาค Overdress กับ View Dress นะครับผม นะครับผมเป็นจริงๆแล้วเนี่ยสายไอ้ ผมอยากเล่นเอ๊ะแล้วกูจะพูดซ้ำซ้ำทำไมวะ ไอ้กล่องเนี้ยเหมือนผมจะเคยเห็นออก อีกเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้กล่องที่เป็นมอเดตแฟนทอมน่ะเหมือนเหมือนผมจะเคยเคยเห็นมามันออกมามาแล้วนะในนะผมในชุดเสริมแล้วก็ชุดพร้อมเล่นที่มันเป็นกล่องสีไอ้ดำๆอ่ะเป็นรูปไอ้เลนอยู่ข้างเนี้ยนะผมผมจำชื่อชุดไม่ได้แล้วนะผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ด้านบนนะครับผม โอเคเราไปแกะกันเลยนะผม มา เราจะมาดูกันซิว่าเราจะได้อ่าโทมาริหรือว่าได้ยูยุหรือว่า หรือว่าได้ได้ได้เป็นใครนะไปไปดูกันเลยแต่ใจจริงนะผมอยากได้เป็นโทมาริไม่ก็ยูยุเนี่ยแหละนะครับ โอเค แกะกันเลย ผมขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะผม น้องๆหนูๆเวลาใช้คัตเตอร์ต้องระวังด้วยนะผมเดี๋ยวมันจะบาดมือนะผม หนึ่งสองสาม อ่าได้เป็นอ่า ชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนะครับสักครู่นะผม อ่ะนี่ไงพูดไม่ไม่ทันขาดคำมีสนามเล่นมาให้เหมือนเดิมนะผม ผมได้เป็นนางเอกของภาคอ่า Overdress นะผมกล้องเห็นเห็นหรือเปล่ากล้องใกล้ใกล้ใกล้ไปหรือเปล่าโอเค อ่า Overdress โอโอคุระ เมเมกุมินะผมเป็นนางเอกของอ่าเอ๊ะเป็นเป็นนางเอกจากภาค Overdress นั่นเองนะผมถ้าจำไม่ผิดนะ นางเอกคนนี้สวยนะผมน่ารักมากๆนะผม โอเคแป๊บหนึ่งนะ อ๋อมันอ๋อมันจะมีแบบ เดี๋ยว เอ้ย เออ โอเค อ่าน่าเสียดายนะผมไม่ได้เป็นโทโทมาริแต่ไม่เป็นไรนะผมได้ไออ่า เม เอ้ยทำไมกูกูพูดค้างจังเลย ถ้าผมพูดแบบว่าลิ้นพันกันหรือว่าอะไรผมต้องขออภัยด้วย ด้วยละกันนะนะผมเพราะว่าผมผมไม่ได้ลงลงคลิปนั้น อาจจะแบบเอ่อลิ้นพันกันบ้างแบบว่าพูดแบบไม่ออกบ้างนะผม โอเค ก็ได้เป็นอ่าโอคาระเม เมกุมินะผมเป็นนางเอกของภาคโอเวอร์เดนนั่นเองนะผม ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเราจะเราจะไม่ได้ไอ โทมาเร่ก็ก็ไม่เป็นไรนะอย่างไรเราก็ได้อ่า อ่า เมเมกุมิมานะผม โอเค เป็นฟอยล์นะผมสวยงามมากนะผม เก็บไว้สะสมนะครับ โอเค มา เรามาดูอ่ากองการ์ด อ่าเรียกว่าไงอะ main deck กันเลยนะผม โอเค สุ่มหนึ่งใบนะครับ โอเค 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 มาที่หน้ากล่องกันเลยนะผม Revenger แห่งภาพลวงตา Modest Phantom นะผมผมตัวนี้เก่งมากนะผม ไปนี้บอกว่า auto เมื่อ Blaster Blade ของคุณลงสนาม ช่อง rear guard คุณจะได้รับอ่า Imaginary Gift Force ด้วยนะผม เอาไว้ combo กับ Blaster Dark นั่นเองนะผม แล้วก็ skill ที่สองนะครับผม auto เหมือนกันช่อง van นะผม เมื่อ unit นี้โจมตีหา vanguard เอ้ยเดี๋ยวนะ หาก vanguard ของ อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า Counter Blast นะผม Blaster Dark ที่ทั้งหมดของคุณได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นนะผมโหเก่งนะผม แต่ว่า เราจะต้องมีอ่า Blaster Dark อย่างน้อยสองใบขึ้นไปนะผมถึงจะ combo ได้นะผมเอาเก่งมากๆนะผม เขาให้มากี่ใบเนาะให้มาสองใบนะผมให้แบบ foil foil กลับมาไม่ไม่ไม่ฟอยมาเอ้ยไม่ใช่สองสิให้มาสามใบนะผมเก่งมากๆเขาให้มาสามใบเลยนะสำหรับใบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะผม เอ่อ Phantom Blaster Dragon นะผมตัว unit สุดแกร่งของเลนนั่นเองนะผม Phantom Blaster Dragon นะผมไอตัวนี้เถื่อนมากๆเลยนะผม skill บอกว่า Active Counter Blast นะผม retire rear guard ของ ของเราสามใบก็คือ retire rear guard ของไอตัวตัวเองนะนั่นแหละนะครับผม แล้ว คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองสามใบนะผมก็คือ เรา retire ฝ่ายเราเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายก็ต้องถูก retire ด้วย retire สามใบ ใบทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะผม แล้วก็ unit เนี้ย power จะบวกอีกหมื่นห้าแล้วก็บวกหนึ่ง critical นะผม โคตรโหดนะผม แล้วก็ skill active when one per turn นะผม ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยด้วยด้วยนะครับ ถ้าบน damage zone ของเรามีอ่าสี่ใบหรือต่ำกว่า rear guard ของเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ สี่ใบหรือต่ำกว่า และ rear guard ของ คู่แข่งมีศูนย์ใบ Counter Soul Blast การ์ดเกรดสามสร้างความเสียหายให้ vanguard คู่แข่งอีกฝ่ายหนึ่ง damage นะผม โอ้ถือว่าเก่งอยู่นะ แต่ส่วนมากไอ้ skill ไอ้เนี่ยผม เนี่ย ไม่ไม่ค่อยน่าน่าน่าจะได้ใช้หรอก น่าจะใช้แค่เทคบนมากกว่านะผม เขาให้มา สองใบนะผมเก่งมากๆนะผม ต่อไปตัวนี้ก็เป็นมังกรสุดแกร่งของอ่า Shadow Paladin เหมือนกันนะผมอ่า Danger Lung Dragon นะผม auto van เมื่อลงสนาม counter soul blast นำการ์ดเกรดสองจาก drop zone หนึ่งใบอ่ากลับขึ้นมือหนึ่งใบนะครับผม เมื่อ unit เนี้ย unit นี้โจมตี ถ้าเรามีอ่าสาม force marker หรือหรือมากกว่า counter soul blast นะการ์ดเกรดสามจนจบ turn unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น บวกหนึ่ง critical และอีกฝ่ายจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงมาได้นะผม ก็คือพวกดอ พี จี นั่นแหละนะผม ให้มา โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเขาให้มาสี่ใบนะผม โอเค มาที่พระเอกของเรานะผม Blaster Dark นะผมเป็นร่างอ่าอวตารสุดแกร่งของ เลน นั่นเองนะผมผมจำชื่ออีกชื่อหนึ่งไม่ได้นะผมจำได้แค่ชื่อเลนนะผม auto นะครับผมนะผมเอ้ยเดี๋ยวลืมบอกชื่อ Blaster Dark นั่นเองนะผม ผม auto นะว่านะผมช่อง van หรือช่อง rear เมื่อลงสนามนะผมนะผม counter soul blast เอ๊ะ counter soul blast อะไรล่ะ counter blast นะผมคู่แข่ง เลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบแล้วก็ retire unit นั้น ก็คือชี้ให้ฝ่ายเลือก retire unit ของตัวเองนั่นนะผม แล้วก็ skill active one per turn นะผมถ้าอยู่ช่อง van ถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard ทิ้งการ์ดในมือเราหนึ่งใบ unit นี้ได้จะบวกหนึ่งนะผม ก็คือเราจะได้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ twin drive สองครั้งนั่นเองนะผม แล้วก็ con นะผมการ์ดใบนี้นับเป็น clan Royal Paladin ด้วยนะผม ก็คือการ์ด Fight Vanguard นะ โดยปกติแล้ว แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้เราจะใส่การ์ดอ่าอะไรเสริมเนี่ยเราจะต้องใส่แต่ clan ตัวเองเท่านั้นนะผมอ่าสมมติผมเล่นอ่าสาย Shadow Paladin ผมจะต้องใส่แต่ของเสริม Shadow Paladin เท่านั้นนะครับ แต่ว่า Blaster Dark ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าเอาไป ใส่เสริมกับอ่า clan Royal Paladin Paladin ทุยลิ้นพันกัน Paladin ได้นะผม ก็ค่อนข้างดีเลยนะผม ผมก็ ผมก็ รู้สึกแบบว่างงๆเหมือนกันว่าทำไมไอ้ตัวนี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมตัวนี้มันสามารถเอาไปเสริมกับ deck ไอ้ Royal Paladin ได้นะผม โอเค เขาให้มาสองใบนะผม น่าเสียดาย น่าจะให้มามาสักสี่ใบ <laughs> นะครับ โอเค บางใบผมจะอ่านแค่เฉพาะบางใบนะผม ถ้าใบไหนผมไม่ได้อ่านต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผม ใครที่อยากจะอ่านนะผมก็ กด i บเอทุยกด i เฉยเลย กด stop แล้วก็อ่านได้นะผม ต่อไป Revenger แห่งความว่างเปล่า Masquerade นะผม เมื่อลงสนามมันบอกว่าดูการ์ดเจ็ดใบ แสดง Revenger แห่งภาพลวงตามอนเดตแฟนทอมหรือ Blaster Dark ไม่เกินหนึ่งใบ เอาขึ้นมือ แล้วก็สับกองการ์ดของเราถ้านำการ์ดถ้านำการ์ดขึ้นมือ retire rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะผม เอาไว้ search หาพวก Blaster Dark แล้วก็ตัวมอนเดตแฟนทอมเอาไว้เล่นกับไอ้สองตัวนี้นั่นเองนะผม ให้มาสองใบนะ Damn Hood Dragon Revenger กองกำลังป้องป้องกันโดลิน เขาให้มาสี่ใบนะ อัศวินผู้โหยหาบรานเวน ให้มาสองใบ Nightmare Panther แม่มดน้ำแข็งเวนเด้ ให้มาสองใบนะ กล้องเห็นหรือเปล่า โอ้ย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  โอเค แม่มดกะกะโหลกเนวัน ให้มาสี่ใบนะ เอ่อรีเวนเจอร์ผู้นำทัพคลอดัสให้มาสี่ใบ อ่าตัวเริ่มของเรารีเวนเจอร์แห่งความวุ่นวายฟรีดนะครับ โอเค โอเค เรามาดูส่วนของ trigger กันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บไอ้พวก normal unit ก่อน normal unit ก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้น่าเสียดายด้วยแต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้ โอ้กล้องบิดกล้องบิด <laughs> กล้องหมุนก็กล้องหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูส่วนของอ่า trigger กันบ้างนะผม Critical Trigger Dark Side Trim Better ผมอ่านถูกปะเนี่ย ให้มาสองนะ Green Ven Green Revenger Critical Trigger ให้ให้มาสี่ใบนะผม Draw Trigger นะผมเป็น How O นะผม ให้มาสองใบ Heal Trigger เป็น Armas Healer นะผม ให้มาสี่ใบ แล้วก็เป็น Critical Trigger แบบอ่ารู้รู้สึกจะเป็นอ่าคีย์แบบ พิทักษ์นะผม ให้มาสองใบนะครับ แล้วก็ Draw Trigger เป็น Draw พี จี นะผมให้มา สองใบนะผม โล่ทามินเมคิวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกอ่า Force แล้วนะผม เขาให้ Force วันมาสองใบ แล้วก็ Force ทูมาสองใบ จากนั้นก็ให้ Quick Shield มาหนึ่งใบ การ์ดสุ่มหลัง อ๋อ มัน มันจะมีสุ่มหลังกล่องที่แบบเป็นของไอ้กล่องนี้ด้วย โอเค เรามาดูซิที่ว่าเราจะได้อะไร อ่า ผมได้เป็นตัวนี้นะผม อ่า Abyss Looter นะผม โอเค ก็ trigger การ์ดพวกอ่า trigger ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ์ด Fight Vanguard ชุด Special Festival นะผมเซตสองพันยี่สิบห้า นะผม ก็คือก็คือกล่องนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบห้า นะผม เดี๋ยวอ่าคลิปหน้า เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าผมได้ซื้อกล่อง นี้มามาอีกนะผม แต่ว่าเป็นอีกอ่า clan clan หนึ่งนะนะผม กล่องนี้เนี่ยถ้าเราจะถ้าเป็นกล่องนี้ถ้าสมมุติว่าเราซื้อโมเดลเฟนทอมมาจริงๆ รู้รู้สึกว่าต้องซื้อสองกล่องนะสำหรับ deck นี้นะผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยกล่องเดียวก็พอเล่นเล่นได้แล้วนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมลงคลิปช้าหรือว่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมเพราะว่าผมเนี่ยติดงานอย่างที่ผมพูดไปนะผมโอเคก็มีประมาณนี้แหละนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะผมคลิปหน้าผมจะไปรีวิวกล่องอันนี้ต่อ แต่ว่าเป็นคนละ deck กับไอ้ไอ้นี่นะนะผมหรือว่าทำคลิปรีวิวการ์ดอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ